สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮามาสวนจตุจักรเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งขี้ตะเวนเอ้ยมาเบิ่งดอกตะเวนทุกคนนี่เด้ มาไวเด้อทุกคนมันสิเบิดแล้วนี่ ตามมาตามมานี่ นี่ดอกตะเวนมามาเฮาสิพาไปเบิ่งเฮาสิรอสวน โอ้ยงามตัวนี้
แม่ยังงามอยู่สามดอก
นี่ครับ
นอกจากนอนหมดแล้ว
นี่ โอ้ย แต่แต่มา
แต่
มา
ตอนเช้า
มาแต่เว้นหน่อยทุกคน นี่มันค่ำแล้ว เอามาทุกคนมาตามมา นี่มารอสวนนั่นนี่ ไปมาก็รีบมาทุกคนเด้อเพราะว่า มันสิเบิดแล้วประมาณหกโมงมันก็เบิดแล้วทุกคน อยู่จัก มาแล้ว ดอก นี่นี่นี่ ว้าตัวนี้ จะเป็นหมากอะนี่ เขาปลูกแล้วเขาเสียไปขายเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ปลูกแล้วก็เสียไปขาย นี่เดี๋ยวเขาเก็บเอามีดมันนี่ไปขายขายในตลาดแล้วก็ซื้อกินแล้วพวกเจ้านี่ มาทุกคนมา อ่าข้างในเลย โอ้คนมาลายเลยพี่น้อง มีคนมาลายขนาดมันนี่ อ่าแถวนี้ยังลายวัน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  นี่ ยังลาย ว้าคนลายเลย ไปคนปะสะพานปะ คนมาเที่ยวลายพี่น้อง ไม่หล่มบนล่ะ ไปไปสะพานปะ สะพานไป คนคนไม่คนลายขนาด คนลายขนาดคนแรก คนเต็มเลย จาก ตอนเย็น ตอนเย็น มาหลอบเย็น รอบเย็นพี่น้องรอบเย็นคนกับสิมานประมาณนี้ คนกับสิร้ายเนาะ เดี๋ยวจะพาไปสะพานเนาะสะพานพุ่นพุ่นพาไป พุ่น <laughs> พาไปสะพานนะพุ่นสะพานพุ่นสิพาไปเนาะ ไป โอ้ โอ้ยคน นี่ตึกตัวถ่ายรูป ตึกที่ถ่ายรูป ฮะ นี่มาพี่ เนี่ยตึกตัวไหนเนี่ยเราถ่ายรูปไหมวะ ฮะ นี่ก็สิ นี่ก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งคนถ่ายรูปเนาะนี่ นี่ถ่ายรูปก็อีกเป็นหนึ่งเนาะนี่สาน้ำ นี่ปลาไหลเห็นบ่ มองถ่ายรูปก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งแบบตัวนี้ก็มีแบบปลาลายเนาะอันนี้มาช่วงกลางเว้นนะทุกคนเด้อเอ้ยมาช่วงกลางคืนมันสิค่ำหรือประมาณหกโมงแล้ว ก็สิมืดนิดนึงเนาะ ใครอยากมากอะมาได้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงสำนี้นะเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่